ลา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 คนจะละมีสิทธิ์ไหมคะคนจะละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มี แต่มี แต่มี ฮะแต่มี เอางี้ดีกว่าไม่ได้ยินอ่ะคนจะละมีสิทธิ์ไหมคะคนจะละมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มี
ฮะอีหยังก่อนอีหยังก่อนละ ไอ้บังไอ้
แต่มี โอ้ย
โอ้ยผี
คนจะละมีสิทธิ์ไหมคะคนจะละมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มี
ไหม
ปริญญาไม่มีแต่มี
จิ๋มนะคะ
ปริญญาไม่มีแต่มีคุยนะครับ โอ้โห โอ้โห เสียงไหนนี่ เวอร์ชั่นใหม่เหรอ เปลี่ยนคีย์ให้ด้วยค่ะ เปลี่ยนแล้วเสียงน้อยแล้วปริญญาไม่มีแต่มี
คุยนะคะ
ว้าย
หมายถึงควายที่เลี้ยงอะใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
ปริญญาไม่มีแต่มีมีนะคะ ขอบคุณค่ะ ผมเมื่อเจ้าของ พ่อในหัวพี่น้องพ่อ